สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ก็ได้มาย่างออกกำลังกายเนาะพี่น้อง พอย่างออกกำลังกายเสร็จแล้วก็เลยได้ถ่ายเอาภาพเอาวิวมาให้พี่ให้น้องชมนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเขาสต็อกคอนพี่น้อง อยู่บ่ไกลจากบ้านสาวกาฬสินธุ์ดอกพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ได้อยู่หม่องใกล้ธรรมชาติสวยงามพี่น้องเอ้ย ภูเขาสนามอันภูเขาหญ้าเขียวๆ ต้นไม้เขียวชอุ่มชุ่มขจีพี่น้อง วิวหลักล้านเลยล่ะพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ เฮ็ดให้สาวกาฬสินธุ์ได้ผ่อนคลายพี่น้อง จากเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดการเมื่อยๆก็ออกมาย่างเล่นพี่น้อง ส่วนมากเขาสิมาย่างออกกำลังกายทางนี้พี่น้อง คนนำข้างรั้วสนามนั้นจะเป็นทางย่างพี่น้อง ตกยามมื้อแลง 5 โมง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม ยังบ่ทันได้มืด ก็สิมีคนเขาเจ้าออกมาย่างออกกำลังกายพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็สิพาหมามาย่าง แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์บ่มีหมามาย่างก็เลยมาย่างเอง ย่างเมื่อยแล้วก็มาถ่ายภาพถ่ายวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติหม่องสาวกาฬสินธุ์อยู่ ว่าหม่องแถวบ้านสาวกาฬสินธุ์อยู่มันเป็นตาอยู่บ่ แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์ก็ว่าสาวกาฬสินธุ์มักอยู่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์มักธรรมชาติ มักภูเขา มักความเขียวชอุ่มชุ่มขจีของต้นไม้เนาะ แล้วก็มักธรรมชาติ มักภูเขาพี่น้อง อันนี้ก็เขาอันเนียเส้นพี่น้อง สูงๆนั่นล่ะพี่น้อง ขึ้นไปเทิงนี่ หิมะมันก็ละลายหมดแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเข้าหน้าร้อนแล้ว ช่วงเขาเหนือเส้นนี่มันสิบ่สูงปานใด ก็สูงอยู่ แต่ว่าคันหน้าร้อนหิมะมันก็สิละลาย คันมองเห็นนั่นหิมะสีขาวๆนั่นพี่น้อง หม่องนี้คือว่ามันสิบ่ละลายเลยพี่น้อง ภูเขาหม่องนี้ มันสิอยู่เบิดปีเลยพี่น้อง เพราะว่ามันสูงแฮงอะนะ ความร้อนไปถึงอยู่ แต่ว่าก็บ่ถึงกับว่าเฮ็ดให้อันหิมะละลายได้นะพี่น้อง ถึงแม่นละลายก็บ่เบิดพี่น้อง ก็บ่เกลี้ยง แต่ว่าเขาเหนือเส้นนี่มันสิละลายจนเกลี้ยงคือจั่งเห็นในภาพสิล่ะพี่น้อง คันความร้อนหลาย แต่ปีใดร้อนๆมันก็สิละลายลงเบิด แต่ว่าพอเข้าหน้าหนาวก็เต็มขึ้นไปเบิดล่ะพี่น้อง อย่าว่าแต่เขาเหนือเส้นเลยพี่น้อง ต้นไม้เขียวๆนำหนทาง เป็นหิมะ เป็นอันเกล็ดน้ำแข็งไปเบิดล่ะพี่น้อง แต่เข้าช่วงหน้าหนาว หน้าหิมะลงอะเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็หน้าร้อน ต้นไม้มันก็ได้แดด ได้วิตามินดีพี่น้อง มันก็เขียวชอุ่มชุ่มขจี ก็เฮ็ดให้มีชีวิตชีวาเนาะพี่น้องเนาะ มีภูเขาแล้วก็มีต้นไม้เขียวๆ เป็นภาพที่ว่าเฮาเบิ่งแล้วสบายหูสบายตาอีหลีเด้พี่น้อง มันช่วยให้เฮามีจิตใจปลอดโปร่ง จากเฮาเครียดๆ จากงานจากการมา เฮาก็มาย่างเล่นทุ่งหญ้า มาย่างออกกำลังกาย มาชมภาพชมวิวธรรมชาติเนาะพี่น้อง นี่เขาหิมะ อันนี้หม่องนี้บ่ละลายหังบ่เบิดพี่น้อง ละลายคือกัน แต่ว่าก็ออกบ่เบิด อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เบิดปี ละลายก็ประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าเข้าหน้าหนาวนี่ก็สิขาวคักกว่านี้อีก คันเข้าหน้าหนาวแท้พี่น้อง ต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆพี่น้อง เป็นฮ่มดีดี ลางเทื่อสาวกาฬสินธุ์ก็มานอนเล่นอยู่ใต้ฮ่มไม้แถวนี้ล่ะพี่น้อง เขาเจ้าสิมีม้านั่งให้นั่ง แล้วสาวกาฬสินธุ์ก็ลางเทื่อเอาผ้ามาปูนั่งเล่นอยู่ข้างต้นไม้ นอนเล่นเบียดอยู่ข้างต้นไม้ใหญ่ๆนี่พี่น้อง เย็นดีคือหยัง บรรยากาศผ่อนคลายดีหลายพี่น้อง บ่หาแต่ไปไกลก็ได้ คันผู้บ่มักไปไกลไปเที่ยวไกลๆหน้าร้อนนี่ ย่างเล่นเลาะข้างบ้านข้างนี่หมู่นี่ก็บ่อึดพี่น้อง บ่อึดหม้องพักผ่อน คันผู้ใดมักน้ำก็ไปแม่น้ำพี่น้อง คันผู้ใดบ่มักแม่น้ำ ผู้ใดมักสนามหญ้า มักฮ่มไม้ธรรมชาติ ชาวไร่ชาวนาก็ย่างออกมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บริเวณนี้มันก็สิเป็นบริเวณเขาปลูกหญ้านำพี่น้อง พอเขาตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว เขาก็สิเปลี่ยนเป็นปลูกข้าวบาเล่แหน่ ปลูกข้าวโพดแหน่จั่งซี้นะพี่น้อง ก็แล้วแต่เขาสิปลูกไปเนาะ ตามฤดูกาลน่ะนะ แต่ว่าที่เห็นเขียวๆอยู่นี่ก็คือเขาปลูกหญ้าอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเขาก็ตัด พอเขาตัดแล้วเขาก็ให้มันแห้ง ก็สิปั่นเป็นก้อนไว้ถ้างัวกินยามหน้าหนาวพี่น้อง ก็นี่ล่ะพี่น้อง หนทางย่างขึ้นมา ทางขึ้นไปกิ้มๆอยู่พุ้นนั่น นั่นล่ะทางบ้านสาวกาฬสินธุ์ แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์ย่างออกมาแต่พุ้นน่ะพี่น้อง ย่างออกมาหม่องรถแล่นลิบๆๆๆอยู่ไกลๆพุ้นล่ะ สิซูมให้เบิ่งพี่น้องเนี่ย อันที่เห็นสล็อตอยู่นี่ในเมืองทูนพี่น้อง หลังจากในเมืองขึ้นไปก็แม่นภูเขาพี่น้อง ขึ้นไปภูเขาอีกฝั่งหนึ่งก็วิวสวยๆพี่น้อง วิวงามคือหยัง หม่องสาวกาฬสินธุ์อยู่นี่มันสิเป็นมีแต่ภูเขาอ้อมรอบพี่น้อง ก็คือจั่งอยู่ในภาพนั่นล่ะพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ให้เบิ่ง อันนี้เนี่ยตึกขาวๆนี่พี่น้อง ไกลเติบ สาวกาฬสินธุ์เดี๋ยวสินั่น ตึกขาวๆนี่ นั่นล่ะเป็นหมู่บ้านหม่องสาวกาฬสินธุ์อยู่ ทางภูเขาฝั่งทางพุ้นก็มีคนขึ้นไปท่องเที่ยวพี่น้อง มีหม่องท่องเที่ยวเขาเอิ้นภูเขาอิหยังก็ละ สาวกาฬสินธุ์ก็ลืมชื่อเนาะ ขึ้นก็นั่นขึ้นไปพี่น้อง ขึ้นรถรางขึ้นไป ขึ้นไปเที่ยวเทิงๆสูงๆพุ้นพี่น้อง ลางเทื่อพวกนักโดดร่มเขาก็ขึ้นไปเทิงพุ้นล่ะพี่น้อง เขาบ่โดดจากเครื่องบิน เขาขึ้นไปเทิงภูเขาสูงๆ เขาก็โดดมาจากพุ้นล่ะ แล้วเขาก็โดดลงมา แล้วก็จั่งมาค่อยจัมปิ้งทางข้างล่างนะพี่น้อง พวกนักโดดร่มก็ได้ วิวธรรมชาติสาวกาฬสินธุ์มักหลายพี่น้อง มักธรรมชาติ มักความสวยงาม มักแบบนี้ล่ะพี่น้อง บ่ได้มักแบบว่าหรูหราสิไปอยู่แต่ในตึกในเมือง สาวกาฬสินธุ์ก็บ่มัก มักธรรมชาติแบบนี้พี่น้อง ว่าสาวกาฬสินธุ์มักแล้วก็เลยถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ บัดห่ามีผู้มักคือสาวกาฬสินธุ์เนาะ เพราะว่าธรรมชาติมันสวยงามอยู่แล้ว มันบำบัดไปในโตเนาะพี่น้อง สมมุติเฮาเมื่อยๆล้าๆ เฮาไปย่างเล่นย่างผ่อนคลาย มันก็เฮ็ดให้เฮาเบาโตเบากายเบาใจ สบายกายสบายใจ แม่นบ่พี่น้อง คือจั่งเฮาเมื่อยๆ ลางเทื่อเฮาก็ไปเล่นน้ำทะเลจั่งซี้ ไปนั่งเล่นทะเลยามมื้อแลง ฟังคลื่นทะเลเย็นๆจั่งซี้ก็คือจะคือกันล่ะพี่น้อง อันนี้สาวกาฬสินธุ์ก็ออกมาย่างเล่นมารับลม ก็มาเอาความสดชื่นจากธรรมชาตินี่ล่ะพี่น้อง ฝากไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ